สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคมปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลาตี 2ซันเดอร์แลนด์จะพบกับลีดยูไนเต็ด โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลาตี 2เลกาเนสจะพบกับบาเลนเซีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เวลาตี 1 ครึ่งเอาบวกจะพบกับบรูเซียมึนเช่นกลัดบัค คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลา 23นาฬิกา30 นาทีนาโปลีจะพบโคโม และเวลาตี 1:45 เวโรนาจะพบกับเวเนเซีย โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาตี 1:45 โอลิมปิกมาร์เซย์จะพบอองเช่ โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลาตี 1อัลเมเล่จะพบวิลเลนทเว โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลาตี 2:15 นาทีลีโออาฟจะพบฟามาลิเคา โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลาเที่ยงคืนลิเซสปอร์จะพบอันตันยสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลาตี 1:45 เวสเตโลจะพบกับเบียร์ช็อต VA นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลา 19นาฬิกาเชียงรายยูไนเต็ดจะพบลำพูนวอริเออร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทย โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 33 เวลา 17นาฬิกาอวิสปาฟุกุโอกะจะพบกับนาโกย่าแกรมปัส โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เวลา 22นาฬิกาอัลคาริสจะพบอัลโครูดเวลา 22นาฬิกา15 นาทีอัลริยาดจะพบอัลคาดิสยา และเวลาตี 1ดามัก FC จะพบอัลชาบับ โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลาตี 1 ครึ่งอูเอสกาจะพบคาดิส โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลาตี 1 ครึ่งซัมโดเรียจะพบยูเวสตาเบีย และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลา 23นาฬิกา30 นาทีพาเดอร์บอร์นจะพบเลนเกนสบวก และคันสลูจะพบดัมสตัดนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ